สวัสดีครับ อุ้ยถึงแล้ว Hello everybody อุ้ยรอช่องเยอะจัง
ได้สดเหรอ
ขึ้นเครื่องได้ไหม ไปฝากแม่เฟิร์นได้ไหม
ได้
มันถือขึ้น มันแพ็คได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปดูไม่ได้ก็ค่อยเอาให้พนักงานกิน
อุ้ย ได้ใช่ไหมฮะ
ต้องเซ็นเอกสารขอ statement น้องหน่อยนะคะ
อ่าเอา เอาปิดร้านแล้วเหรอนี่ ปิดเร็วจัง ฟินแลนด์คาเฟ่ปิดร้านแล้ว
พอดีว่าพี่เขาอยากให้
ไรสุด
อยากให้รับเร็วๆหน่อย
อ๋อ เซตอันไหนดีคะ มาเลยค่ะ ใจร้อนจังไปรุ่นบ้านนี้ เอาจักสี่ชิ้นได้ไหม
พี่ก็ถามว่าเอารถสไลด์ไหม
สีสไลด์อยู่บอกมันก็เห็นอยู่ไกลนิดนึงเปล่าเราอยู่
เอาก็จะสไลด์ไปหาไง
อ๋อ
ไม่รู้หรอคลิปล่าสุดคนดูล้านเก้านะเทปรถ
อุ๊ยเดินมาแล้วเหรอ
ล้านเก้า
คลิปไหนนี่
คลิปที่พี่เอาลงอ่ะในเพจอ่ะ
หรอ
คนดูล้านเก้า แล้ววันที่สไลด์รถคนจะดูล้าน
เขาก็ต้องอะไรเราล่างอะไรทั้งนั้นเราดูเยอะขนาดนี้แหละ ก็ต้องแถมก็ต้องอะไรบ้างเลยเนาะ มาจ้ะ
พูดเล่นพูดแซวนะคะ
ตรงนี้เลยก็ได้จ้ะ
คนดูมาด้วย เอาไหนครับมันแบบ
อันนี้คือเป็นอะไรเป็น
เป็นไม่ต้องสำหรับถูกต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวแคดดี้ประทับให้
อ๋อ
ขอเป็นแค่เซ็นชื่อก็ได้เดี๋ยวแคดดี้หยิบออกให้
เซ็นแต่ชื่อใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องขีดค่ะเอาแค่ตรงนี้ก็ได้
เป็นชื่อใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะแค่ชื่อก็ได้
ว้าว
แคดดี้ขออนุญาตพยายามให้เหมือนกันให้แคดดี้หน่อยนะคะทุกแผ่นเลยห้าแผ่นอย่างละห้าแผ่น
ทุกแผ่นใช่ไหมจ๊ะ มันอันนั้นคือเหมือนมูเนาะอันแรก
ไม่เป็นไรค่ะเอาเอาให้เหมือนกันหลังจากนี้ก็พอได้ค่ะ
จ้ะ มันกันมันจะ
แต่ไม่เห็นลายมือโกกิมาโกกิเขียนแล้วเขียนแบบว่าบอกเพื่อกันจัดแผ่น
ลายไม่ว่านี่เป็นแบบว่านี้เลย วารุณ จะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ
ไม่เปียก จากตื่นมาละเที่ยงก็อาจจะตื่นมาละแปดโมง พอ ทั้งวันร้อย
ค่ะเอาตรงว่างๆตรงนี้ก็ได้ค่ะว่างตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแคด
เรื่องไหนคะ
จากนอนวันละ
ดี้ไปสับประทับตาให้
สิบชั่วโมงก็อาจจะเหลือวันละสี่ชั่วโมง
ก็นี่แหละค่ะเหตุผลที่ฉัน <laughs> นอนน้อย
ต้องตื่นเช้านะคะ
เอาก็อยากนอนน้อยอยาก
คลิปก็คลิปก็ต้องออกเยอะๆนะคะคลิปลงคลิปเรียว
ใช่ก็ บอกพี่แคนดี้ไปแล้วว่าพี่แคนดี้คะหนูจะแบบว่าหนูจะกลับมา transform เพราะรถคันนี้เลยนะคะ
รอเตรียมคอนเทนต์
งานรีวิวต้องรับนะคะ
สุด
โชว์รูมโชว์รูมอยากให้เป็นสาวๆ
งานรีวิวพรีเซนเตอร์
การตลาด
ที่โชว์รูมอยากให้
ก็ต้องเข้า
ๆก็
อินฟู
ไปรับรถที่
ต้องเข้าเหมือนเดิม
เร็วๆแล้วนะ
โชว์รูม
ต้องกลับมาเยอะๆ
อินฟูก็ต้องเป็นแล้วนะคะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องให้พี่ชายช่วย
อินฟู
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้คลิปเดียวโกกิก็จะเยอะกว่าเดิมหนึ่งร้อยเท่า
ป้าคือหลายแท้
ถ้าไม่มีพี่ชายก็ไม่ได้ออกหรอกค่ะรถพี่แคนดี้
อืม
ถ้าไม่มี
ต้องขอบพระคุณคุณบิ๊กมากๆเลย่ค่ะ
พี่ชายใช
ล้านวิวเหรอ
ถ้าไม่มีพี่ชายก็คงได้ขับสกูปปี้ <laughs> อยู่บ้าน
สุกปี้สีแดงบอก
ใช่สีดำก็จะได้ขับอยู่บ้าน
ค่ะ อันนี้ก็จะขอทุกแผ่นเลยค่ะ คุณบิ๊กอันนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึง
จ้ะ
สเต็ปมันก็ค่อยกดเอาเนาะ
ค่ะค่อยกดสเต็ป
ค่อยกดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะกด กดในแอปเอา
ค่ะกดให้ถ้าสะดวกก็กดให้ได้เลย
เอาเมลพี่เข้ามาแล้วแล้วฉันส่งให้โดยตรง
เออส่งให้พี่แคนดี้ตรงดีกว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบ
ส่งต่อหรอกมันก็ยังในแนวไฟมันเสีย
ขออนุญาตนะคะ ใช้คุณบิ๊กนี่แหละ
อนาตี้มันลงคิดว่าไหน
รู้คนดูเกือบสองเกือบสองล้านนะล้านเก้า เก้าล้าน
ฉันยังไม่รู้เลยคนเมืองอะไรขนาด
แต่แสดงไม่ทำไมไม่เอาลง TikTok
ลงอยู่ที่หลัง
ลงค่ะลงลงหนูดูอยู่ค่ะกดไลค์แล้วค่ะ
เอ้าลงอยู่เหรอ
อันนี้ก็เซ็นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เซ็นเซ็นทุกแผ่นเลยค่ะ
ผู้ถือหุ้น
ที่อยู่ที่แบบ ข้าง
อ๋อเดี๋ยววันที่
อะไรนะ
วันที่ วันที่สามสิบใช่ไหมวะวันที่สามสิบเดี๋ยวไอ
ไปปาจีนแล้วเราเรียนไปแล้ว
คนที่ทำบัญชีเดี๋ยวเขาจะมาเขาเขาจะมาให้
แล้วก็กลับมา
กินข้าวด้วยแล้วเขาก็จะมาอธิบายว่าทำไมเราต้องทำหักศิลปินเพราะว่าตอนนี้เราเสียภาษี
ไปยโสแม่ก็ไม่กลับมาก่อนเพราะ ไปยี่สิบเก้า
มันก็จะได้ทำหักแล้วก็ให้เขาไปนั่งคุยกับศิลปินให้เนาะ
วันที่อะไรนะ
สามสิบ
นี่แหละ
ระหว่างอยู่
ตอนบ่ายบ้างไหมบ่ายบ่ายสาม
เออขอนัดเอาทุกฝ่ายต้องคุยแล้ว
เราก็จะได้แบบว่าไม่เราก็จะได้ทำหักภาษีทำนั่นทำนี่
คนสวยนี่แหละไปซื้อมา
ไปซื้ออะไร
กองเค้กกองขนม
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
บ้านเจนีมาไปอะไรสดบ้าน
แต่ว่า ก่อนวันที่หกเราจะต้องบิน
หกไหน
เอารับรถวันที่หกก็จะบินไปสิงคโปร์
อะไร เจ๊เดี่ยวเหรอ นั่นแหละที่เป็น
ต้องบินแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เราเหรอ
บินไม่บินไม่ได้
อันนี้ขออนุญาตจะมีตรงนี้ค่ะทั้งหมดสองสองเล่มนะคะ
เป็นโตเกียวเหรอ หนึ่งจุดสองล้าน
จะมีตรงนี้ค่ะผู้ขอสินเชื่อต้องเซ็นผู้ขอสินเชื่อด้วยเพราะว่าต้องเช็ค เอ็น ซี บี จะมีตรงนี้แล้วก็ผู้ค้ำค่ะถ้าเป็นหน้านี้จะมีทั้งหมดเซ็นสี่จุด ค่ะตรงนี้ข้างบนข้างล่างไม่ต้องเขียนอะไรเลย
จริงๆอ่ะ
ชื่อใช่ไหม
ใช่เขียนชื่อเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
พี่แคนดี้น่ะคิดว่าพี่บิ๊กอายุเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่คิดว่าอย่างนั้นเพราะดูดูโตดูพูดดูเป็นผู้ใหญ่
ใช่หน่วยยี่สิบสองพี่บิ๊กไหนปีนี้ยี่สิบ
ใช่
ตรงตรงนี้
ห้า
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
แล้ว
เพิ่งรู้ว่าจะยี่สิบห้าเลยค่ะไม่คิดว่าจะ
เขาก็เลยถามว่าบ้านเนี่ย ทำสดหรือว่าหรือว่าอ่านกู้ธนาคาร
ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะคุณบิ๊ก
สดตา
โสดค่ะพี่แคนดี้
ค่ะ ตอบได้เต็มที่เลยค่ะ
เพราะว่า
อ๋ออยากให้บอสชิม
ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น
อยากให้บอสชิมโดนัทอยู่นะแม่
เอามาแบบ
มันอร่อยไหม
ของของใหม่เหรอ
มันเย็น
ใช่ มันเย็นใช่ใช่เพราะว่ามันแช่เย็นไง จริงๆมันต้องเวฟประมาณสักหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ย
บอกฟินขามารีวิวอะไรเนี่ย
มันต้องเวฟนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้จะเวฟไม่ได้นะนี่ช็อกโกแลต
แล้วก็แคนดี้ขออนุญาตตรงนี้อีกค่ะ
เป็นไม่ได้
เซ็นเหมือนเมื่อสักครู่มีตรงนี้กับตรงนี้
อันนี้เป็นเกรดเดียวกันกับร้านนางเงือกเลยนะ
ก็พี่คนนั้นที่มาส่งบอลใช่ไหม
ใช่ก็เลยว่าอยากให้บอสชิมเพราะว่าอันเนี้ยคือมันสามารถที่จะซื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรเอาขึ้นเครื่องอ่ะอันเนี้ย
อืม
ได้ เคยเห็นบอสที่เขาซื้ออยู่สนามบินอ่ะ
เนี่ยจะอะไรแบบนี้มันบอก
ใช่รู้รู้สึกว่ามันน่าจะ
เดี๋ยวตรงนี้นึง
มันน่าจะโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อีกสองที่ตรงนี้ค่ะ
แม่แซมก็เลยเป็นไวรัลเลยเนาะคลิปนั้นอ่ะ อยู่ออฟฟิศอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวแคนดี้รบกวนขอเบอร์โทรศัพท์คุณบิ๊กหน่อย
อ๋อน้องเป็นพนักงานที่นี่เหรอคะ
เป็นพาร์ทไทม์
อ่ะ
เป็นพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์อะไร
อันนี้คุณคุณบิ๊กส่งเข้าเมลนี้ให้แคนดี้ก็ได้ค่ะเมลของบริษัทตรงนี้
อ๋อโอเค
มีละชอนค่ะ
น้ำเป็ด นี่บอก ของรสรสชาติไหมป่ะเนี่ย
เป็นรส original อันนั้นจะเป็นรสช็อกโกแลตอุ้ยหมดแล้ว อร่อยใช่ไหม
เอาหิวเข่าวะนะ
ให้บอสชิมช็อกโกแลตได้ไหมล่ะ
ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบบาทเองถูกมาก
อืม
อร่อยอยู่แต่ต้องเวฟนิดหน่อย เวฟแบบ
ต้องขอบอลโนตก่อนว่าบอลโนตขา
ได้
ต้องมีเครื่องไมโครเวฟ
ฉันอยากได้แบบว่า รถโฆษณาแบบ มันก็ลงจากมากเนี่ยเอาเอารถไปโฆษณาเวลาคาเฟ่
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเอาเข้าแก๊ปนะโอเคไหม
เอาเข้ารวด
เพราะว่า
เข้าเข้าได้แล้ว
อืมเพราะว่าคนที่อยู่ขอนแก่นบางคนเขาอยู่ในเมืองแล้วเขาอยากกินอะไรเงี้ยแบบ
มกก่อน
เขาขี้คร้านเขาว่ามันออกมานอกเมืองมันไกล แต่โทรหาพี่โนต
นี่เอาไปฝากแม่เฟิร์นใช่ไหมนี่
แม่ม
เอาเอากี่อย่างอะเอาแค่ลอดช่องเหรอแต่แม่เฟิร์นชอบลอดช่องนะ
เอาแค่นั้นแหละ เอาไปเท่า
วันเกิดโอเคบอสได้บอกโอเค
ยังนี่จะไปช่วยกับเพื่อน
ก็ไปเชิญเลย อ๋อ
อ๋อโกกิวัน จะคุยงานวันเกิดบอสด้วยเพราะว่า กับร้านเราด้วย
เล่นขับเหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใครเซอร์ไพรส์บอสหรือว่าเซอร์ไพรส์เอฟซี
เซอร์ไพรส์เอฟ ซี
อ๋อ <laughs> คาสิบาเซอร์ไพรส์คือนางอยู่นี่อยู่
มุ่งอยู่บ่อย
ก็เลยงง ใช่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 
มุ่งอยู่บ่
ไม่แอบเรียกโย
ร้านโบราณจุน
ใช่ใช่ เออยาสีฟันอาจจะไปนั่งวางแผนกับพี่อุ้ยตอนเย็นนะว่าจะเอามาไล่อยู่ฟินกินขับ
ได้เลย
มันบริขายดี
มีว่านแคหมูเป็นยังไงครับเรื่อง
อุ้ยแค่หมูพี่หนุ่มอะเอามาหมดเหลือกระปุกเดียว
อืม
ใครดีปะคะ มีคนมาเหมา ชื่อว่าอะไรวะ เอฟ ซี แล้วพี่แบมแบมกับกับอีกคนหนึ่งเป็นแบบ
น้องชมยิง
เออคนมาเหมา
นั่นเหรอ ซื้อเค้กลอดช่องซื้อแคบหมูไปฝากอะไรเงี้ยขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยวนมาก่อนเนาะอะไรเงี้ยเนาะแค่สนามบิน
โปรโมทแน่ครับโปรโมทแน่คนไอ้คนสนามบินอ่ะ ให้เขามาแวะซื้อของฝากอยู่นี่ มันจะดีมากแต่ว่า
เหมือนเป็นป้ายพวกร้านยาได้เลยเนาะเออเป็นป้ายแบบ
ป้ายเรายังไม่ชัดเท่าไหร่ หมายว่า อยากจะค้นหัวทางมาไหม
เอาเค้กลอดช่องไปข้างล่างเนาะแล้วก็ไปฟินแลนด์คาเฟ่อะไรเงี้ย
กลับรถ ไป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 นู่นแม่
อืม เป็นรูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถือแก้วน้ำเนาะแก้วกาแฟแล้วก็มีเค้กเนาะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราเราเราก็บอกว่าติดป้ายตรงข้ามก็ได้แล้วก็ไปขอด้วยเขาติดได้ไหมกลับรถ
เออได้อยู่นะ
กลับรถ
เป็นเหมือนป้ายหมอลำอะ
เออไม่ เป็นหมอลำก็ได้ไปก่อนชั่วคราวให้คนรู้จัก
เออมันเป็นป้ายแบบตามโฆษณาอะไรเงี้ยเขาเสียค่าดีเสียภาษีบอก
ที่ดี ห้าสิบบาท
อ๋อ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่ธนูออกแบบ
คือเราเขาเรียกกลับรถเป็นนางเขาเลย
เออแล้วก็ถือเค้กเนาะ
ให้เขาหูจักว่าเขามีของอยู่นี่
ถือเค้ก ถือเค้กถือแก้วกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไปเรียบร้อยตัว ขอบคุณนะครับ
เขายิ้มให้น่ะเห็นไหมน่ะ
ได้รถตอนไหนนี่
น่าจะวันที่
รถมาถึงแล้วค่ะตอนนี้รถมาถึงแล้ว
น่าจะวันที่รถมาถึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอเลิกก่อน
อ่าเขาจะเซ็นเอกสารอยู่รถบ้านก่อนแล้ว
รถมาถึงแล้วค่ะพร้อมรับเลยค่ะตอนนี้
เดี๋ยวรอเลิกก่อน
โอเคฮะ
เลิกสิงคโปร์
เลือกอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัว statement ให้ใช่ไหมคะ
ไป ไปเอาเงินที่ฝากที่สิงคโปร์นะไปถอนมานะ
ใช่จะไป
เงินฝากสิงคโปร์หลายพี่น้องไปถอนออกเอา
เส้นยิ้มยิ้มแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับจ้า สาขานี่ครับ สาขานี่เขายกให้นั่ง สาขานี้ยกให้น้องโกกิครับผม สาขานี้น่ะ <coughs> ยกให้น้องโกกิเลย กำลงกำไรอะไรก็ก็ให้น้องโกกิหมดเลย ใครไม่ได้เอาเลยสวัสดีครับ สาขาอุดรน่ะสาขาอุดรน่ะผม ยังดูแลเหมือนเดิมแต่สาขาเนี้ยผมให้น้องผม คือมันเป็น <coughs> ผมทำการตลาดให้โฆษณาให้ แต่กำไรทุกอย่างก็ขอบคุณนะครับ ครับ กำไรทุกอย่างก็ให้น้องไปหมดเลย ปัน ปันผลเดือนแรกแสน สองสามแสนก็ ก็ให้นางเลยฉันก็ ไม่ได้เอา ให้น้องเลยมันจะได้มีกำลังใจในการทำงาน สาขานี้คือ สาขานี้คือปันผลกำไร ต่างๆให้น้องโกกิหมดเลยเพราะว่าโอเคอย่างน้อยก็ ให้น้องได้มีเป็นก้อนเป็นกำ น้องก็เป็นพนักงานเงินเดือนน้องเป็นพนักงานเงินเดือนของบอสด้วยแล้วน้องก็ บริหารสาขานี้ด้วยนะครับสาขานี้ พี่ชายก็มีหน้าที่โปรโมทให้อย่างเดียวโฆษณาให้ เงินเงินเงินก็รับไปเต็มๆเลยอืม ไก่นั่งไปเต็มๆเลยกับแบงค์ให้นั่งตัวนี้ตัวนี้แบงค์ให้ โดยที่เป็นฟิลคาเฟ่สาขาขอนแก่น บอสบีก็มาตลอดมาไลฟ์สดอะไรตลอด บอสโนต อันนี้จะเป็นหุ้นส่วนกับบอสโนตอืมจะเป็นหุ้นส่วนกับบอสโนต หุ้นส่วนหุ้นส่วนอยู่ในโรงพยาบาลตัวนี้อยู่ในสาขาโรงพยาบาล อืม เพราะบางคนอาจจะถามมานะเพราะตอนนี้คือมอบให้น้องแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นกำไรผลปันของกำไร เดือนแรกมัน ปั่นกันเพราะนั้นเพราะได้พูดแสนบางที ไปปั่นผลกำไรเดือนแรกน่าจะพูดเป็นแสนอยู่ แต่ไม่รู้เขาปั่นกันหรือยัง ก็รอสรุป แต่สถานีพี่ชายมอบให้เลยแล้วก็ดูแลเอาเลยบริหารจัดการเขาจะได้มี passion ในการใช้ชีวิต passion ในการทำงานส่วนเรามัน อันไหนมันเล็กน้อยเราเราเรามอบให้อยู่แล้วน้องเราแต่ละคนอ่ะ อืม น้องแต่ละคนอยู่บ้างแผนอะไรหมดแล้ววันนี้ค่าฟรีขี่ไก่ไปแล้ว เฮ็ดให้สาขาแล้วสาขานี่ให้น้องนี่สาขานี่ให้น้องนี่ อยากเฮ็ดอยากได้หลายก็เฮ็ดหลายอยากอยากอยากได้กำไรหลายก็ต้องขยันมากขึ้นก็ต้องหาทางเฮ็ดให้ได้ปูทางมาให้เบิดแล้วปูไว้ให้เบิดทุกอย่างแล้วบ่ว่าจะเป็น คนหูจักกับหูจักแล้วลูกค้าก็มีแล้วนั่งเอาแต่เก็บแต่เงินนั่น เก็บแต่เงินนั่นอืม เก็บแต่เงินน่ะเก็บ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 เอาเลย เสริมแรงครับแบบนี้ เขาจะได้มีกำลังแรงใจในการทำงานเออ พี่ชาย ก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ปั่นให้เลยอืม ขันพื้นเขามาสีไห่เนาะ กำไรเดือนละแสน อืมแล้วก็ให้ไปเลยไปทำเอาสั่งเอาแต่ว่าน้องก็ยังดูแลฟินคลับด้วยฟินคลับก็ยังเป็นของพี่ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมฟินคลับไม่ได้หุ้นกับใครฟินคลับทำเองคนเดียวบอสบิ๊กอ่ะ แต่ว่าน้ำโกเดี่ยวคนดูแลเรื่องเงินให้ น้ำตาลเป็นดูแลระบบแคชเชียร์น้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลโตขึ้นอีกสักนิดก็ นั่นนี่นู่นนี่นั่นก็ แบ่งสรรปันส่วน กันไปพี่น้อง ถึงสนามบินแล้วนะครับเราขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวจะ ไปขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพเมื่อนี้มีไลฟ์สด